น็อต วิศรุตโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าสะดุดตามีป้าเจี๊ยบอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้ทางด้านชมพู่อารยาน็อต วิศรุตยกครอบครัวพาลูกๆไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นรับลมหนาวหลังปีใหม่ซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของลูกสาวอย่างน้องแอบิเกลงานนี้เตรียมตัวรอดูแฟชั่นจากคุณแม่และลูกๆกันได้เลยจ้าจัดเต็มแน่นอนเปิดลุคตัวแม่วงการแฟชั่นอย่างชมพู่อารยากับลุคที่เจ้าตัวได้หยิบมาใส่ที่ประเทศญี่ปุ่นกับแฟชั่นหน้าหนาว 10 องศา งานนี้ทางด้านชมพู่อารยาได้มาในชุดเสื้อสเวตเตอร์แขนยาวพร้อมกับกางเกงขายาวและไม่เพียงเท่านั้นเพราะยังมีหน้ากากไหมพรมมีช่องว่างที่ช่วงหน้ารูปหัวใจที่เห็นแค่คิ้วตาและจมูกงานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับทักว่าถ้าไม่ใช่ชมพู่ใส่ไม่ได้แน่นอนจ้าวันนี้เราจะพาไปเปิดลุคชมพู่อารยาไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ทำเอาหลายคนเห็นแล้วถึงกับต้องเหลียวหลังกันเลยทีเดียวล่าสุดน็อต วิศรุตได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวทั้งชมพู่น้องสายฟ้าน้องพายุน้องแอบิเกลรวมถึงในภาพก็มีทางด้านป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงของแม่ชมพู่จนมาถึงลูกๆทั้ง3คนโดยชมพู่น็อตพาป้าเจี๊ยบไปเที่ยวต่างประเทศด้วยโดยต้องบอกเลยว่าป้าเจี๊ยบเป็นเสมือนอีกหนึ่งบุคคลในครอบครัวของชมพู่อารยาและน็อต วิศรุตไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเห็นป้าเจี๊ยบไปด้วยเสมอทั้งทำงานหรือแม้กระทั่งไปเที่ยวต่างประเทศและต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนั้นเป็นแฟนคลับป้าเจี๊ยบเพราะแฟชั่นการแต่งตัวนั้นได้ชมพู่อารยามาเต็มๆเลยจ้าขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ